เพราะเจ้าหนี้ที่แม่กำลังเป็นน่ะบางเจ้าหนูจ่ายไปแล้วรอบสองรอบหนูจ่ายไปเป็นล้านหนูจ่ายไปสองล้านสามล้านหนูจ่ายไปหมดแล้ว แต่คุณก็ยังให้แม่ยืมอีกหรือบางทีมันอาจจะเป็นค่าหวยหรือเปล่าพอไม่มีค่าหวยคุณก็ทำมาปรับเป็นสัญญาเงินกู้ นี่คือเหตุผลที่เจนนี่ไม่อยากใช้เงินที่เจนนี่หามาได้แบบสะอาดต้องไปใช้จ่ายกับเงินสีเทามันไม่ใช่ ส่วนกับยิวไม่ต้องพูดถึงค่ะ ไม่เจอกันดีที่สุดแล้ว ตอนแรกเจนนี่ทะเลาะกับยิวเกือบเลิกกันทะเลาะกันบ้านแตกทะเลาะกันแบบ ก็ยิวแบบไม่ชอบแม่เราอ่ะยิวไม่เอาแม่เราอ่ะก็ไม่ต้องคบกับเราอ่ะ แล้วเด็กสองคนล่ะที่เกิดมาล่ะ ปัญหามันเกิดจากอะไรปัญหามันเกิดจากเรื่องเงินของแม่ ยิวไม่เคยเจออะไรแบบนี้เขาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เขารับไม่ได้แล้ว ในเมื่อรับไม่ได้เขาก็บอกว่างั้นก็ต่างคนต่างอยู่ไม่ต้องเจอกันเจนนี่ก็เลยคิดว่าให้แม่มาเจอหลานเฉพาะวันที่ยิวไม่อยู่เพราะสุดท้ายอ่ะพอมาเจอกันในวันที่เจอหน้ากันมันก็มองหน้ากันไม่ติดแล้วปัญหามันยังไม่ถูกแก้ เจนนี่เคยถามกับยิวว่าจะมีโอกาสไหมที่ยิวกับแม่จะได้นั่งกินข้าวพร้อมกันกับเจนนี่อีกยิวบอกว่าอาจจะมีแต่ต้องสองสามปีข้างหน้า หรือไม่ก็แม่ต้องเป็นแบบเป็นคนใหม่จริงๆก่อนคนใหม่ในที่นี้ของยิวคือเรื่องเงิน และจะให้เจนนี่มาเลิกกับยิวเพียงเพราะว่าเรื่องเงินของแม่เจนนี่ก็มองว่ามันไม่ใช่ และยิวกับแม่เคยทะเลาะกันหนักมากด้วย และยิวก็เคยด่าแม่ด้วย นี่หนูพูดตรงนี้เลยหนูรู้ว่าสิ่งที่แม่กำลังขู่หนูในแชทวันนี้ที่แม่จะออกมาไลฟ์แม่จะพูดเรื่องที่ยิวเคยด่าแม่ ยิวเขาเคยด่าแม่ตอนที่แม่มาหาหนูที่บ้านแล้วแม่ไลฟ์สดกับหลาน พอยิวด่าเสร็จหนูกับยิวทะเลาะกันบ้านแตกประมาณหนึ่งอาทิตย์ไม่คุยกัน จนหนูต้องปรึกษาผู้ใหญ่หลายๆคนแล้วเขาให้มานั่งคุยกันว่ามันทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น เนี่ยถ้าให้พูดทั้งหมดมันจะรับกันไม่ได้ไง หนูถึงบอกว่าถ้ามันถึงมันสุดๆแล้วมันจะต้องมีวันนี้ซึ่งวันนี้มันก็เกิดขึ้นแล้วมันก็สามารถตอบและเคลียร์ได้ทุกเรื่องเลยหนูไม่มีอะไรปิดบังอยู่แล้ว ยิวก็ไม่เคยเจอในสิ่งที่แม่ทำแม่อาจจะคิดว่าสิ่งที่แม่ทำอ่ะโอเคแม่บอกว่ามันผิดแต่คนที่เขาไม่เคยเจอเขาไม่ได้มาชินกับลูกสองคนที่เราเจอมาทั้งชีวิต เราเกลียดแม่ไม่ลงหรอก เวลาแม่ไปยืมเงินเพื่อนแม่แม่แม่ไปยืมเงินคนอื่นแม่ไปบอกเขาว่าลูกไม่ดีลูกตัดแขนตัดขาลูกไม่ช่วยเหลือทั้งๆที่ผ่านมาหนูช่วยแม่ไปเท่าไหร่เมื่อก่อนแม่ขอเงินเดือนเดือนละเป็นแสนหนูก็ให้หลักแสนพอให้หลักแสนแม่ขอล่วงหน้าสิบเดือนแม่ขอล้านหนึ่งหนูก็ให้พอได้ไปพอเบิกล่วงหน้าเสร็จแม่ไม่มีตังจ่ายกลายเป็นว่าเงินเดือนต้องมาเริ่มต้นกันใหม่ที่เดือนละห้าหมื่นหนูก็ให้พอห้าหมื่นทีนี้ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาแม่ขอเบิกล่วงหน้าอีกมาเหลือเดือนละสองหมื่นหนูก็ให้ ทะเลาะกันกี่ครั้งหนูก็ให้แม่เป็นเงินตลอด แล้วแม่จะมาประชดประชันอะไรกับหนูนักหนาทุกเช้าทุกวันมันจะทะเลาะกันแต่เรื่องเงินคุยดีกันไม่เกินสามคำเข้าเรื่องเงิน แม่ใช้คำถามถามหนูว่า เจนนี่ รับได้เหรอรับได้เหรอที่ให้สังคมด่าแม่ให้เจ้าหนี้โพสต์ด่าแม่ใครมันจะไปรับได้อ่ะ แล้วให้หนูทำยังไงให้หนูไปจ่ายเงินให้เหรอ แล้วหนูจ่ายมากี่รอบแล้ว แม่น้อยใจอยู่แล้วทุกวันนี้แม่น้อยใจอยู่แล้วที่พวกเราไม่ค่อยคุยดีกับแม่เพราะมันคุยกันไม่ได้ จริงไหมที่คุยปุ๊บเข้าเรื่องเงินจริงไหมที่คุยปุ๊บเข้าเรื่องตังเรื่องทองอ่ะ แม่ก็มีมุมของแม่หนูก็มีมุมของหนูเหมือนกันซึ่งมันใช่เรื่องไหมที่หนูต้องตามจ่ายตามใช้ทั้งชีวิตแล้วลูกหนูสองคนที่กำลังจะเกิดมาเขาต้องมารับรู้กับอะไรแบบนี้กี่ครั้งที่หนูร้องไห้เรื่องแม่ต่อหน้ายูจิน หนูพยายามเอาครอบครัวมาให้ไกลที่สุดเจนนี่พยายามทำทุกอย่างสร้างสังคมที่ดีให้กับลูกๆเพื่อให้เขาไม่ต้องมาเจอสังคมเดิมๆที่หนูเจอมาทั้งชีวิตแต่มันหนีไม่พ้นเลย ส่วนคนที่ขายหวยทั้งหลายไม่ต้องมาทวงกับเจนนี่ มันไม่ใช่เรื่อง ไลฟ์สดแต่ละครั้งกว่าจะได้หลับกว่าจะได้นอนก็ต้องดูลูกนอนก็จะไม่ได้นอนอยู่แล้วต้องเอาเงินมาให้พวกคุณมันไม่ใช่เรื่อง ขายกันเองซื้อกันเองก็รับผิดชอบกันเอง กว่าเจนนี่จะมาถึงจุดนี้ได้เจนนี่ผ่านอะไรมาเยอะมากเจนนี่ร้องไห้มาทั้งปีเหมือนที่เจนนี่ไปออกรายการต่างๆเจนนี่บอกทุกคนเสมอว่าหนูร้องไห้ทุกวันเลยหนูมีปมในใจอยู่หนึ่งเรื่องที่มันแก้ไม่ได้ตอนไปญี่ปุ่นน่ะ นั่งคนละที่นอนคนละแห่งเที่ยวคนละที่ เพราะไม่อยากให้แม่กับยิวมาเจอกัน ยอมจ้างแยกทุกอย่างและอยากให้แม่ไปญี่ปุ่นด้วย จริงๆหนูจะไม่เอาแม่ไปก็ได้ หนูจะไปกับครอบครัวใหม่กับลิลลี่กับน้องบอล หนูก็มีความสุขแล้วทำไมหนูถึงอยากให้แม่ไปอ่ะ ถ้าคนมันไม่รักอ่ะ มันจะให้แม่ไปทำไม โคตรลำบากใจ ทุกครั้งที่แม่พูดถึงยิวยิวพูดถึงแม่หนูลำบากใจมาก แต่แม่ต้องเข้าใจว่าเรื่องนี้ยิวมันไม่ผิด มันไม่เคยเจอด้วยซ้ำสงสารหนูทุกครั้งที่หนูร้องไห้มันสงสารหนูหนูร้องไห้มันสงสารหนู ก็ในเมื่อไม่ชอบกันก็แค่ต่างคนต่างอยู่ถูกต้องไหมทุกคน ไม่ใช่ทุกวันนี้แม่มานั่งน้อยใจมานั่งประชดว่าฉันเข้าบ้านเธอไม่ได้ที่มันเข้าไม่ได้มันสาเหตุมันมาจากอะไรอ่ะ ใครมั่งไม่อยากให้ย่ากับยายมาดูหลานอ่ะดูลูกสองคนเหนื่อยจะตาย เห็นบ้านนั้นยายช่วยเลี้ยงหลานบ้านนี้ยายช่วยเลี้ยงหลาน อยากให้เลี้ยงนี่ อยากให้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขอ่ะแต่มันเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันมีปัญหาเก่าของแม่อยู่ตราบใดที่มันยังมีปัญหาเรื่องเงินอ่ะชีวิตของบ้านเรามันจะไม่มีความสุข ปัญหาคือเงิน แม่เป็นคนดีนะแม่ friendly แม่แบบชอบเลี้ยงเพื่อนแม่ชอบพาเพื่อนไปเที่ยวแม่แบบ เป็นคนที่พึ่งได้แม่ปากหวานอยู่ด้วยแล้วมีความสุข ถ้าแม่ปรับเรื่องเงินได้แม่จะดีขึ้นทุกเรื่อง พวกเราเจนนี่ลิลลี่รอวันนั้นอยู่ ลิลลี่ก็เครียดมาตั้งเท่าไหร่ รายได้น้อยกว่าเจนนี่อีกให้แม่ก็ไม่น้อยไปกว่าเจนนี่ ทั้งรถตู้รถมินิคูเปอร์หรือบ้านที่ลิลลี่เสียไปก็ลิลลี่ก็จ่ายเงินจนครบทุกอย่าง หนูไม่รู้ว่าที่แม่บอกว่ารักรักของแม่คือรักแบบไหน